สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาส้มทั้งสองป้าเมาสบายดียามเช้าๆยามเช้าๆมาแล้วมาแล้ว
สบายดีพี่น้อง
มานี่จะไปไหนเหรอ
ไปเกี่ยวข้าว
ไปใส่ลูก
ไปเกี่ยวข้าวลูกเอาดิ
ทุก
เกี่ยวข้าวโอ้
ป้า เธอ
ว่าคือเทวาไปเกี่ยวข้าวอะไร
อย่าพาเด้อลูกป้าทอดไข่ก็เด้อ ปั้นเช้าปั้นเช้า มาปั้นเช้าหน้าหนักไก่หน้าหนักไก่ต้องปั้นก่อนมันสิสอป้าว่ามันสิสอป้าหลัง เด้ไปน้ำกันนี่ละ เบิดแก้งใส่สอจ่อยมาแล้ว
ยังมาแต่แม่กินกับลูก
ป้าแม่กิ่งคือไว้แต่ให้เพิ่นปั้นข่าวเด้อแม่กิ่งนะ
บ้านสาวทอดละบ้านมั้ง
ปั้นโลดน้ำเช้าแพงยันมันยากเช้าหลัง
สาวแพงยังสาวแพงกูมีแนวกิน
อ้าวทอดไข่ทอดยัง
โอ้ทะเลเห็ดยังสะ
สบายดีจ้า ปั้นบ่
บ่สบายปานไหน
เป็นหยัง
หนาว
โว้ยหาแดกดากมึงเอ้ย หลานไส้คอยคือว่าวแนวนั่นค่ะ
น้องลูกบ่อยากลูกหนาวได้แม่หนาวได้แม่อยู่
ปั้นบ่นี่ ปั้นน้ำกันบ่
โอ้โหชี้
เออกล้วยกินไหมเฮ้ย
หอมได้ปะ หอม เฮ้ยยังลูก
ทอดไข่ทอดไข่
นี่ยัง
ทอดไข่ปั้นเสาพี่น้อง โอ้โหน่ากินจัง มาบ่ทันปั่นข้าวบ่ได้ได้ต้องปั่นก่อนว่าหน้าไก่เผื่อนั่นอันนี้ มันยาก กับข้าวแต่เพ่นกับพ่อแหละเนาะ สิไปเตรียมน้ำเสาอีกโอ้โห มันยากจริงๆนะ อ่ะสุกแล้วแต่เตรียมเอาลาดแล้ว
เออไปอยากเห็นเลย
ป้าน้อย
จ้า
อีหยังคือกินไว้แท้อะน่ะ
ปันกันกับหลาน
เออ
เอาหัวเห็ดดอก กินข้าวกินลูกข้าวกิน
อย่าเรียกลูกเลยตี้
ตายหาเนาะสิตาเหลือกตาลาย
อ่า ค่อยๆกินลูกอย่าคุ้มลูกเลย <laughs> แซ่บบ่ลูก
กินมากินข้าวเจ้าตาเหลือกได้เนาะสิ
แซ่บลูกแซ่บ
เออแซ่บบ่ทอดไข่
โดยลูก
โอ
โด้ ของโด
โอ้ยฮะกับเต้อยากกินบ่สิ
เพื่อสิว่าโดยนะของโด
อาซีเอ้ยนี่น้ำลูกยันแค้นแม่คุ้มหลาย
ฮ่าฮ่า อย่าคุ้มลูกปลาหลังยังบ่แล้วดอกฮะยังใส่ชุดนอนพอเบิ่มอยู่
โอ้ย
หักเตรียมกับข้าวกับปลาคือสิอันนั้นละล่ะ
ใส่ยาตู้เย็นมากันวัดทำนั่นแล้ว
เตรียมปั้นข้าวยามเช้า บรรยากาศก็อึกกระทึกแน่เนาะเพราะว่าผ้าว
นก ท้องเอื้ออยู่ใส่
อากาศดีดีหนาวพี่น้องเอ้ยหนาวจักสิว่าแนวใด
แรงๆไปหาบุกไปโหดเห็นมาไว้ไว้ไว้ อยากอยู่ เออ เจ้าบ่อยากมือกันมือซานบ่
ป้าเมาสิเมื่อป้าเลยเด้อ
เนี่ยคืออยาก
ป้าเม้าจะไปป้าเลยเด้อ
ป้าเมาผู้ใดน่ะอยู่เด้อเด้อ
เออสิไปเวียกแล้วไผสิอยู่
ผลมาหาเขาผลแม่มันเอาว่าพี่มาพี่มาเอาพี่ไปไว้
ไผสิอยู่บ่ได้มีผู้อยู่
ไปเอ้ย
ไผเปิดประตูให้เธอวะ
จักเด้เออเฮาเปิดแต่เช้าบุเฮาเอาประตูมาแล้วเฮาไปอัดเพิ่นเด้
เออ เอ อเออ
ไปมันบ่หนาวบ่วะ
บ่หนาวบ่ไป
บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวนี่
หนาวเลยเนี่ย
น่ะ
มึงใส่เสื้อแค่หน้าไว้ลูกแม่
นั่งอย่าเอาอย่าเอาพลอยคัดอย่าเอาพลอยล้างเด้อคันมันล้างบ่ออกแซ่โลด
ตื่นมา ลงมาโลด
นี่บอกว่าเขาหายละไปยัง
เออ บ่แล้วมันสิบาด
เอออันนี้หมอนี่
ล้างแต่ หม้ออันนี้ก็บ่ให้ล้าง
เออ
มันสิเพเด้นาง
เออ
หม้อหุงข้าวน่ะ
บ่ได้เด้อ
โอ้ยเหม็นใหญ่สิไปทางใดอันนี้
เบิดบ่
นี่
เบิดเดี๋ยวสิเอาอันเทใส่ดอก
เออ
ตัวใดมันแห้งก็บ่ล้างนะจานตัวน่ะบ่แห้งดอกแต่เมื่อวานนี่แช่โลดกับหม้อข้าวน่ะ ล้างแต่จานซุมโตกินก็พอ มามื้อแลงเอื้อสิล้างเอา
ไป
คันบ่วงน่ะบ่เป็นหยังสะกอตน่ะบ่วงเป็นพวกหม้อพวกอันหม้อแกงน่ะ
แม่อันนี้ใหญ่ได้
ถ้าเป็นถ้วยบ่ได้เบื่อย
หม้อกระทะน่ะเออบ่มันสิบาด
เออหากะสิดู
มันเป็นกระเบื้องเฮ้ยก็เอา
เออ
แนวอันสะกอตนุ่มๆล้าง
บ่เออ
บางคนเขาบ่จัก
เอา
ไอ้ซี่เอา
ถ้วยเพเบิด
อืมหาแม่เอ้ยหาโบจักคือกันเลย
เอาอีกเอาเนี่ยเอา
เอออันนี้เฮาใช้เท่าได้ปีก็คือเก่าและถนอม
เฮ้ยเอาบอกเอาขวดเอาขวดใส่กันลูก
เออ
เฮ้ย
มา
บ่โอ้ย
บัวยอมเลยเอาขวด
เออ
เจ้าเลยไปดักสกอนเล็กทูทูใส่อะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
ใส่กันอีก ลูกขอเอาขวดใส่กันเห็นปะ เอาขวดใส่กันเลย
เอาไปล้างถ้วยนำกันหลายคนเป็นงานในห้องเนาะเฮาน่ะบอกเขาอย่าเอาล้างถ้วยเขาเจ้าสิเพว่ะ
เฮ้ยมันอยากกิน
เอาเอา
อืม
กินบ่
ของมาค้ำนี่
บางคนก็บ่ได้จักเด้น่ะจักไผเฮ็ดบิน ถ้วยน่ะแบ่งอาหารไป
เออ
บินเห็นบ่ฮะ
มีใส่แอบไปบุเห็ดนะนี่
บินน้อยหนึ่ง
เอาให้ไข่มันเบิดเลยฮะ
ถ้วยกระเบื้องใส่ระวัง
ตกตกตก
เอาขวดใส่ห้องน้ำแล้วเอาไปละ
มาเด้อมาเด้อให้กินแล้วมาเด้อ
จอมยุ่งจริงๆนะ
อยากไข่ไข่มันเบิด
ของใครเออค่ะ
กินแล้วมาเด้อสิเอ้ยกินแล้วล่ะบ่สิ
มึงแน่น่ะมันอยากกินไข่เฮาแหละนั่น
ไป
ไปนั่น
ว้ายไปกินไข่อ้ายเห็นยังอันน่ะ
อยากเออมาเปิดมาถ่ายเอาแน่
เข่าคนโบกินนะ
ข้าวบ่กินเนาะเออเพิ่นกินแต่ไข่
เข่าคนโบกินกินแต่ไข่
อ้าวลูกเจ้าคือเป็นนั่นนั่นบานนี่
เอ
อย่างงงๆไปมึงดู
อ
อ้าวคือเป้าไข่อ้ายอันน่ะ ของไผของลาวเด้เขาแบ่งให้แหละ
อยากอยากคุณว่าอยาก
ของเราอยากอยาก
โอ
เอ้อไอ้
คนยังเป็นนั่นนั่น
นั่นเขาหายแล้ว
เออ
เออ
เอออันนี้เพิ่นเพิ่นใส่เขาน้ำตอนนั้นเพิ่นบุกี้เขาได้
เออ นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งงามๆ
ทอดให้กินแต่อยู่เพื่อนกับแบบโบกินอีกแล้วเขากินแต่ดีดอก
เออ
เออ
ลูกข่อยไม่ได้กินแต่กัน
นั่งงามๆนั่งงามๆ
ป้าเขามาปอกเลย
กินละเมื่อ
กระแง่งกับใส่กระทางอยู่เด้
แม่เสียน ไปทางใหม่แล้วแม่ใหญ่ก็เสียออกหน้าด้วยนะ
นั่งลงนั่งลง
เอา
นั่งลงนั่งลง
ไอ้พวกขี้ดื้อวน ผูก
อื
ผูกดู
ม
<laughs> มัน
มันคือเป็นอันนี้อาจ
อยากกินไอ้นี่ดอกเลย
ป้ามันคือส่งตะกะแท้บาดนี่ เออ เขาบุกินเด้อเจ้าสิเป็นอันสร้าง มึงดูโบไอซี่ผู้กินตัดผู้
เออหมอนบอดอันนั้นดอก
โห
อ่า
เออ
บ่ได้อันน่ะได้อันนั้นนะขนมห่อเดียวก็กินเบิดมื้อ
โอ้
ยอมกิน อือ
เออ
บ่ได้อันน่ะได้
อันดีนะก็โวกเก๊กเวกแล้วผู้ดีนะ
อือ แบบว่าบ่คือซุมเฮายังว่า จะคือกันของไอ้กาบคือกันแหละแต่ยังน้อยก็
บอลูกมันเบิดแล้วไอ้ไปไอ้ไป
คันเป็นการเป็นงานน่ะบ่มาใกล้ซ้ำไปลี่อยู่ซ้ำไปหาเล่นเชยอยู่แม่นสิมาวน
อืม
คนที่เรียกใหญ่ฮะ
อืม
บ่ดี
ใหญ่ยิบสันฟ้าหนาว
ผมเบิ้งเบิ้งเบิ้งอ่ะกินดีๆกิน กินดีๆไว้ เอาไอ้ไก่คือดื้อนะ
อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ
บ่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 เอาบ่จับ
อันอันที่ดื้อนี่บ่แม่นหยังได้เฮาบ่ได้เคยหายมันนี่
เผากินลูก เออเฮาเฮาบ่เคยหายจักเทื่อ
บ่อันป้าเมาบ่เคยหายนี่ดื้อนี่ คันหายนี่ยันมิดอยู่
โอ้ยเห็นบ่หายตอนน่ะเพิ่นก็บ่อยากมาบ่ได้ได้เพิ่นก็ได้
เออ อืม
ไทยกินหรือไทย
อย่าแล้ว
เขาย่าแล้วเพิ่นว่า
แล้วลูก
อิ่มแล้วลูก
อิ่มแล้ว
โอ้ยแม่นกให้ข้าวหลายโพดบ่เอาแม่นกกินเสียดายเด้อฮะ
อ่าโอ้ยไม่นงมันนก
ญาติลูกหลานบ่อิ่มป้าเมาจนบ่ได้กิน อืม สิกินกาแฟเอานั่นแหละว่ะ
ราโมราโม
บัด
เอาไปไว้
กำลังได้สี่จานไอ้กับผัดมา
เอาไอ้ไปไอ้ไปโสดเขากินให้เบิด
พอดีให้ พอดีให้ไอ้จะให้ไอ้กับ
เอา
สาวเขาบัดแบ่งให้ไอ้ไปบาดนี้อ้าว อึกกระทึกหนึ่งน้องแน่ เอ้า รถไถแก่ยังอ่ะนะ
สุดท้ายสิเอาเมื่อ
เออเอาแก่ยังมา
บ่เปลี่ยน อันน่ะเพื่อรถไทยกัน
บรรยากาศตอนอันเตรียมสิไปเกี่ยวข้าวก็คึกคัก นางอันอย่าลืมข้าวปุ้นเด้ออันน่ะเนาะเขา
มันใช่ปะ มามาเจอมา
เอาใส่กระตาเอาใส่กระตามันสิลืม อืม
เป็นหยังก็ลูก
เอาเอาใส่กระตาเอื้อยก็ได้ นาง เอาใส่กระตาพายเอื้อยแล้วออกมาตั้งไว้พี่ ข้าวน้ำบุมี่ละข้าวกินเบิดแล้วเดี๋ยวไปกินน้ำเสาหลังดอก
ไม่ได้ข้าวเหนียวได้ป้า
เออเออกินน้ำกันก็ได้บ่บ่อันน่ะดอก
บ่ว่าข้าวเหนียวเขาก็ซื้อมา
เออเออ
จะมีแนวกินเรา
ตะกี้เอื้อยว่าสิถือข้าวเจ้าไปอะล่ะ เอามาพี่โรดมันสิลืม
จะใช้เกิบค่ะ
บรรยากาศยามเช้าเช้า กะเกียมว่าสั่นว่าสั่นได้พี่น้อง ไว้ ป้าเมาก็สิไปเตรียมคือการเบิกไปส่งกินกาแฟก่อน โอ้ยมากล้วยสุกอีกเลย อัน แสดหาน่ะได้ฝากความหาลุงที่ได้หักบ่เห็นตอบนะได้เสมอยอยู่ อยากชวนเพิ่นไปเฮ็ดงานนี่นะไปเกี่ยวข้าวหาเงิน รถซอยม้อยอยู่ ยังจักล้านเด้
ฮะ
ยังจักล้านบัดนี้
แล้วแล้วเรือตลาดตัวเองนี่แหละ
เออล้านตัวเองกับล้านลุงทองแล้วล่ะบ่
แล้วเมื่อคืนนี่
ป้าใส่กลางคืนเลย อย่าบอกนะว่ากลับมาตอนตีหนึ่งเฮายังยิบผ้าตึกๆอยู่
ไม่จะแล้วค่อยบ่ได้ไป
โหลดเข้ากลับมาตีหนึ่งเฮ้อว่าหากมาบ่
เข้าแล้วเมื่อยแล้วบ่ไป
เออแน่น่ะบ่
มันจะ หัวนักอะครับ
อืม ยังเข่าตัวเองบ่บัดนี้
จะคิดไป
มื้อนี้มื้อหน้านำกันบ่
อืม
เออ
ไปพูดแล้ว
พอดีเหมาะเจาะซะเนาะ
เดี๋ยวสิขับรถไถมาก่อน
เอารถไถเมื่อก่อน
ว่า ไผปะแน่นบอกไผสิขับไป
แม่น
เดี๋ยวว่าจะเอาอันกุญแจเฮือนนี่นะเอากระตุกน้ำมันมาใส่ย่ามันเบิด
อืม
ฉันบ่ได้ใส่รถไปฮอดทางศิวิไลแล้วแวะเติมเสร็จดอก
นั่นนั่นบ่ อีแม่โอ้ย ไปเตรียมมันสิสวย คลิปนี้พาเบิ่งพาส้มตัวนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อมันสิเซ็ตสิสวย สิไปส่งกินกาแฟก่อนพอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีจ้าเบิดสุขุสุคนขอบคุณหลายๆที่เขาเบิ่งเขาส้มเด้อ พอกันคลิปหน้าพี่น้องพอกันคลิปหน้า